นะฮะท้าวเวสสุวรรณทรงจิตจงตา อาสร้างขึ้นงานปิดทองฝังลูกนิมิตนี่แหละ
นะครับนะ
เดี๋ยวพี่น้องเก็บไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
จับจองทั้งที่หยิบทองทั้งที่หยิบจากในการบูชา
นะ ท้าวเวสสุวรรณ
ทั้งครอบครัวทอง
พี่น้องลงน้ำเป็นเนื้อลงน้ำเป็นเนื้อ
ทั้งทองของ พระเจ้าสาธุ นะ และจะได้สงบหัวใจข้าอธิษฐานขอพรได้ทั้งเงินและทอง นะขอการต้อนรับให้แก่คุณทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะหญิงหรือชาย คุณพ่อก็ได้คุณแม่ก็ดี พี่สาวพี่ชาย นะ ลูกสาวลูกชายหลานสาวหลานชายจ้ะ นะ พี่ป้าน้าอาทุกคนเลยขอการต้อนรับเข้าสู่ ให้ยังต้องสมชื่อสมนามสกุลที่อยู่หมู่ตำบลอำเภอ จังหวัด ส่วนล่างของทางบริษัทปิดทองฝังลูกนิมิตสาธุจ้าสาธุขออนุโมทนาบุญไปนะ ทุกมาบุญไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าทำบุญแล้วไม่มีความสุขเลย เห็นไหมจ๊ะ ถ้าทำบุญแล้วไม่มีความสุขเลยบุญจะได้อย่างไร บุญจะได้อย่างไรจ๊ะ นะเออเราทำบุญแล้วต้องได้บุญ เนาะทำอย่างไรจ๊ะทำอย่างไรถึงจะมี ปัจจัยติดไป นะ ด้านหลังนะจ๊ะด้านหลัง เพราะว่าเราอุทิศบุญกุศลนั้นเราต้องเอ่ยชื่อเอ่ยนาม ผู้ให้และผู้รับทุกครั้ง ไม่ใช่ไหม
แล้วแต่ก็พี่น้องครับร่วมกันครับเนาะพี่น้องครับร่วมกันเนาะเออคืนนี้เนาะเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้ว นะครับคืนนี้เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วครับพี่น้องเนาะแล้วก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน นะนะพรุ่งนี้เหลืออีกหนึ่งวันงานนี้เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วมาถึงแล้วนะครับเนาะเออ
ด้านหลังจ้ะด้านหลัง อย่าลืมนะจ๊ะ อุทิศบุญกุศลไปให้กับผู้ตายผู้วายชน ถ้าผู้แสวงบุญนั้นไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนาม ทั้งผู้ให้และผู้รับ บุญกุศล
ใส่เพื่อคุมหลังคาโบสถ์เลยนะแต่บางคนใส่สี่ใบห้าใบยังไงก็ไม่คุ้มมันอยู่ที่บารมีของคนอาจจะเสียพรใส่ก็คุมหลังคาแสดงว่าเสียพรกันนะเออร่ำรวยร่ำรวยคุณภาษาและประตูเป็นน้องด้วยขอบคุณเจ้าค่ะอาจารย์ครับพี่น้องอาจารย์พรเป็นเจ้าภาพในงานตั้งโบสถ์ทั้งยี่สิบนะพี่น้องนะร่วมมือช่วยกันทางวัดของคุณน้องสาวช่วยเหลือน้องชายเรื่องราวเอาเป็นเจ้าภาพในการตั้งโบสถ์นะแต่เดี๋ยวจะตั้งตั้งตั้งโตอาจารย์เชิญจ้าน้องชายเชิญจ้านะ โอ้ยผมจะมา เอ้ยแล้วไปยังไงมายังไง
กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขตเต สมันตา สัตตโย ชนะสัตสหัสสามิ
ครับผมที่พูดถึงแล้วเราไม่ลืม
สังฆ ชา
เรื่องบุญสังฆทานเลยเนาะ
ปริเข
ถวายสังฆทานเนาะวันนี้เราจะกลับเราจะกลับตรงนี้
เต รัก ขัน ตุ สุรักขันตุ
นะ ถือเนาะ เรื่องบุญสังฆทานก่อนแล้วเนาะ
ไทยเออเชิญจ้าเชิญครับ เออปิดทองก็อย่าลืมนะ ร่วมช่วยสังฆทานตามกำลังศรัทธา เออหรือจะสร้างปัจจัยสำคัญเออทุกใจก็เชิญด่านโน้นนะครับเออ ร่วมด้วยช่วยกัน ทุกคนทุกท่านเนาะ เอออย่าลืมนะพี่น้องเออ ขอเชิญขอเชิญเจริญพร อ่า ขอเชิญเจริญศรัทธาลบหลังทุกท่านโอ้พัดนี่มีลูกมีลูกสาวลูกชายเยอะเลยคุณหนูต่อชะตาต่อดวงให้ลูกสักหน่อยก็
เอาเชิญแม่ เอานะ
ร่วมด้วยช่วยกันตามกำลังศรัทธา
มาบอกอยู่นี้แหละแม่เดียวผูกกัน
ให้ลูกสักหน่อย
มาเชิญทุกท่านนะคณะสัตยาสาธุชนคนพุทธนะมาแสวงบุญใจอยากได้กันดวงใจเราลองหัวใจใหญ่ตามนะเลยมางานปิดทองฝังนี้ผูกเสมาแล้วเราผูกเสมาหรือยังครับพี่น้อง
น้องสาธุชน
นะเรามาร่วมงานได้ยินอยู่มางานปิดทองฝังนี้ผูกเสมา
ใจบุญรวมด้วย
นะ เออเชิญทุกท่านเลยเอาคุณน้องเสือสีน้ำตาลเนี่ยก็เสือลายลายผูกเสมาผูกเสมา เออ เออเชิญเชิญทุกท่านนะเอาคุณน้องสองสามคนเนี่ยผูกเสมาเลยนะผูกเสมายังครับอีกแล้ว
ซื้อที่ดินถวายวัด
ครับทั้งปีเลยเจอมาเยอะแล้ว ครับ
ร่วมสร้างโบสถ์
ครับแล้วผูกเลยนะ เออเรามางานปิดทองฝังนี้ผูกเสมาลืมผูกเสมาด้วยเชิญเชิญทุกท่านเลย
ไอ้หนู บวชอยู่ที่ไหนมาเนี่ย วัดอะไร
นะตาตาสาธุชนคนบุญอ่า
ตามชื่อวัดไหน
มาเลยดีโลก็ดีเออเขา
แปดริ้วแปดริ้ววัดอะไร
ครับเชิญเชิญนะพ่อแม่พี่น้องครับ
มาปิดทองดีๆมากับคุณพ่อ นะครับ
เรามาร่วมงานปิดทองฝังนี้ผูกเสมา
อ้าวมาซื้อที่ดินกันนะครับไร่ละหนึ่งบาท ไร่ละหนึ่งบาทเท่านั้น และก่อนไหมน้องชาย น้องชายน้องสาวลูกๆมาซื้อที่ดินกัน เขาเรียกว่าคนไทยก็ไม่เป็นไรนะครับกี่ไร่ก็ได้ไร่เดียวบาทเดียว ทางด้านนี้เลยไร่เดียวบาทเดียว ที่จะไป ไม่ต้องข้ามขึ้นมาด้านบนนะครับมาต่อแถวกันนะครับ จะได้สะดวกสบายครับ โอ้เห็นแล้วชื่นใจเหลือเกินนะ อ่าเดินไปจ้าแม่จังเนาะเออ น้องหนูเกิดวันอะไรล่ะครับ อ๋อหนูมีเออมีทองมาแล้วยังอะลูกมีทองวันเกิดก่อนนี่ลูก เออ เดี๋ยวใส่แล้วหมดตังค์แล้วลืมมีทองวันเกิดนะลูกนะเออโมทนาสาธุเลย เออแม่ เดี๋ยวใส่ไปใส่มาตังค์หมดอ้าวลืมไปไม่รู้เกิดวันไหนล่ะทีนี้ อ๋อเกิดวันพฤหัสเนาะโอ้นี่นั่นเอง ก็นึกว่าทำไมถึงใจบุญเหลือเกินคนวันพฤหัสนะ เออปิดทองเออ ทองอยู่ฟังลูกนิมิตนะแม่ต้องไปเอามาเอง นะให้อาทิตย์นะ โอ้โมทนาสาธุจ้าเออใครไม่มีทองก็ไปหยิบมา
สาวถึงเลย มา
ใส่บาตรพระประจำวันครับ
เออเนี่ยเห็นไหม
การแล้วไปดูข้างนอกครับ
บางคนไม่ใส่แล้วไม่
ที่ยังไม่ได้เดินเข้ามาตะเกียงก็ขอเชิญนะครับ
ใส่แล้วหมดแล้ว
เดินเข้ามาตะเกียงกันก่อนนะครับ
เออ เรา
ก็ขอเชิญนะครับให้เดินจากด้านบนลงด้านล่างนะครับ
แสดงว่าเขาไม่มาพอดี
เพื่อความสะดวกของท่านเองนะครับ
แต่พี่น้องจ๋าเนาะร่วมด้วยช่วยกันนะ
ท่านเดินด้านล่างนะครับด้านบนดีๆนะครับสวนทางกันสะดวกนะครับ
สาธุก็ นะพาลูกสาวมาทำบุญทำกุศลนะทำบุญกุศลเอาไว้นะจะได้ร่ำรวยและมีชื่อเสียงโด่งดังนะแต่ตอนนี้ดังอยู่แล้วเนาะ เราจะจัดชาติบุญนี้จะมีสามาเราด้วยการเป็นทองของวัดหนองกระพอ
อาเชิญจ้าน้องหนูจ๋า มีลูกนิมิตลูกสุดท้ายแล้ว
จัดให้กับพี่น้อง
ก็ขอเชิญนะครับ
ทุกคนทุกท่านเลยพี่น้องเจ้าค่ะ
เดินเข้ามาตะเกียงกันดูแลกันต่อครับ
พี่น้องจะเพิ่งมาเลยครับเราแถวด้านบนนะครับลูกที่เราอยู่ด้านบนก่อนครับ
เดินเข้ามาทางนี้นะ
ลูกของที่ด้านหน้าประจำตรงนี้เจอกับพี่น้องชาววันนี้วันที่แปดแล้วเลย
มาใส่บาตรพระประจำวันกันนะครับ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าเก้าโมงพอดีนะฮะแต่สายตาศรัทธาพี่น้องก็ยังมากันเรื่อยๆมาอย่างไม่ขาดสายมาเหมือนกับสายน้ำโอ้ดีอกดีใจเหลือเกินนะครับพี่สายด้านบนนะครับพี่สาวลูกนิมิตลูกหนึ่งด้านบนนะฮะ โอ้นี่ดังเลยอ่ะ อ่าหวานสมกับมันมาก็พอมันมาทำบุญนะครับมาเป็นไปบ้าน
มายี่สิบบาทลูกนะคนละยี่คนละยี่
ราชเส มานาเข
มาเลยครับ
เต
ยี่สิบบาทปล่อยเต่ากันนะครับขอเชิญขอเชิญครับขอเชิญ
สมันตา สา
นะได้รับเกียรติถ่ายถ่ายไลฟ์สดด้วยนะ
ตโย ชนะสตสหัส
ขอบคุณมากครับลูกสาวคนสวยพี่ชายครับยี่สิบบาทมาปล่อยเต่า
สานิ ธัม ม ชาละ ป
บุญปล่อยเต่าด้านนี้มีวัดเดียวนะครับวัดอื่นไม่มีขอเชิญครับคุณพ่อคนละยี่สิบครับยี่สิบขอเชิญจ้าคุณพ่อ
ริ เค เต รัก ขันตุ สุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สตโย ชนะสตสหัสสานิปัจเจกะพุทธ ชาละปริเคเต รักขันตุ สุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา ส ตโย ชนะสตสหัสสานิสังฆชาละ ปริเคเต รักขันตุ สุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเส มานาเขเต สมันตา สะ ตโย ชนะสตสหัสสานิพุทธชาละ ปริเคเต รักขันตุ สุรักขัน